ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไปดู การเลี้ยงตัวด้วงไผ่ซางนะครับ ครับก็ เราก็เพาะได้มาประมาณ3วันครับ ก็จะไปดูกันนะครับ ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ ครับติดตามครับ ครับนี่นะครับก็ เพาะได้มา3วันนะครับ ครับเราก็จะจับดูนะครับ ก็จะนิ่มๆนะครับ นิ่มๆแปลว่ามีตัวแล้วครับ ตัวเขาก็จะใหญ่แล้วครับนะครับ นี่ครับ3วันนะครับ แต่ตัวเล็กๆอยู่นะครับ ครับ อยู่ข้างในนะครับ โอ้ก็มีอยู่2ตัวเลยนะครับ ตัวข้างบนนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่มากครับ โอ้ นี่นะครับ ตัวอ้วนเลยนะครับ ครับก็จะมีตัวเล็กอยู่นะครับ เราก็จะไปเพาะเลี้ยงได้นะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวเล็กเขาครับยังไม่โตนะครับ นี่นะครับ ตัวขาวๆแบบนี้ยังไม่โตนะครับ เราก็จะไปเพาะเลี้ยง ในหน่อไม้อีกอันนึงครับ เพาะไว้ประมาณ3วันก็จะตัวโตเหมือนกันนะครับ นะครับนี่ก็โตแล้วนะครับพอจะออกสีเหลืองๆนะครับ นี่ครับ ครับด้วงไผ่ซางนะครับ ก็จะมีโปรตีนสูงมากนะครับ มีรสชาติมันอร่อยนะครับ บางคนก็จะไปทำน้ำพริกนะครับ หรือว่าเอาไปทอด หรือว่าต้มก็ได้นะครับ ตัวเขาก็จะอยู่ข้างในนะครับ นิ่มๆนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ นี่ครับ เหมือนด้วงสาคูนะครับ แต่จะมีรสชาติอร่อยมากนะครับ จะอร่อยกว่าด้วงสาคูนะครับ ครับสำหรับตัวที่กินได้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอาไปทอดกันได้นะครับ นี่ครับ ครับเป็นไงบ้างล่ะครับ การเลี้ยงด้วง กว่างนะครับ หรือว่าด้วงไม้ไผ่ซางนะครับ ครับก็เลี้ยงไม่ยากนะครับ เพียงแต่เราไปหา หน่อไม้ที่มี ตัวด้วงนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เราก็มาเพาะเลี้ยงไว้ 2-3 วันนะครับ ให้เขาตัวโตๆแล้วก็ แกะออกมาดูนะครับ การสังเกตง่ายๆคือเราจะบีบดูนะครับ มันจะนิ่มๆนะครับ ถ้านิ่มนี่แปลว่าตัวด้วง ก็จะตัวใหญ่นะครับ ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็ไปหัดเลี้ยงดูได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวิถีเกษตรคนทำมาหากินนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ